ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนเพจหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรม วันนี้ตรงกับวัน อังคารที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ขณะนี้ เวลา 12:35 น.นะฮะพี่หนุ่มอยู่ในพื้นที่ ของหมู่บ้านนะกฤษดานครนะอำเภอนครชัยศรีนะครับจังหวัดนครปฐมนะฮะ ที่เหตุการณ์เกิดขึ้นนะมีทางเจ้าหน้าที่ ของสภ.เมืองนครชัยศรีนะฮะได้เข้า บุกรุกในเคหสถานนะฮะในยามวิกาลนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้พี่หนุ่มอยู่ ในบริเวณบ้านนะที่เกิดเหตุนะฮะ ที่เกิดเหตุนะฮะนะบ้านหลังนี้นะครับ คือบ้านหลังนี้นะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวพี่หนุ่มจะพาไปดูฝั่งทางนู้นฝั่งอีกบ้านนะเพราะบ้านของเฮียเม้งเนี่ย เขามีสองหลังนะมีสองหลัง เดี๋ยวเราไปคุยกับเฮียเม้งกัน ครับ
เฮียแมว
เฮียแมวเหรอโอเคครับเฮียแมวเม้งอ่ะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับเฮียแมวเฮียแมวนะ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ ครับผม ครับผม
โอเคเฮียแมว นี่เป็น เจ้าของบ้าน
ใช่ครับ
ทั้งสองหลังเลย
สามหลัง
สามหลังนะ
ติดกันทาวน์เฮาส์สามหลังครับ
อ๋อติดสามหลังเลย
ครับ
นะฮะ วันที่เกิดเหตุวันนั้นนะไปตรงกับวันที่ 30เวลาเท่าไหร่ฮะ
30ครับ ช่วงเวลา
สี่ทุ่มนิด
ประมาณ4 ทุ่มครับที่ตำรวจเข้ามาก็คือประมาณ3 ทุ่มครึ่งกว่า
อ๋อสามทุ่มครึ่ง
สี่
ๆใช่ครับ
ประมาณช่วงเวลา3 ทุ่มครึ่งถึง4 ทุ่มค่ะ
ประมาณนี้ครับ
สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เอาเข้ามา ไอ้ตอนนั้นเกิดเหตุอะไรขึ้นครับ
คือคนงานผมอะมันมีเรื่องกันกับคนงานก่อสร้างทางนู้น
แต่ตอนนั้นเรา
อืมฮึ
ครับผมแต่ตอนนั้น
ไม่รู้
อืมฮึ
ผมยังไม่รู้เรื่องนะ
เพิ่งกลับมาจากซื้อของข้าง
อืมฮึ
ครับไปซื้อของกลับมาผม
นอกมา
อืม
ถึงบ้านประมาณ4 ทุ่ม
สี่ทุ่มกว่าๆสี่ทุ่มครึ่ง
ใช่
โอเค
ครับผมประมาณนั้นครับ
โอเคอ๋อประมาณสี่ทุ่มกว่าเขามีเรื่องกัน
4 ทุ่มกว่า ช่วง3 ทุ่มกว่าๆครับ
ช่วงสามทุ่มกว่าๆเนาะแล้วก็เกิดอะไรขึ้นอีกครับ
ครับผม ก็ ที่เขาบอกมานะครับก็คือว่าลูกน้องผมเอาขวดไปปา
อืม อืม
ถนนหน้าบ้านเขาอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับ
บ้านก็จะเป็นมันไม่ใช่บ้านมันเป็นแคมป์คนงาน ครับประมาณนั้น
มาแคมป์คนงานแล้วก็มีเรื่องทะเลาะกันแต่ไม่ได้ตบตีกันไม่ได้อันนี้กันนะฮะ
ใช่ อ๋อยังไม่ครับเพราะว่าฝั่งนู้นเขาไม่ออกมาพอไม่ออกมาลูกน้องผมก็ปาขวดแล้วก็ขี่กลับบ้านไปครับ
อืมอืม อืมอืม
หลังจากนั้นประมาณสัก10 ถึง 15 นาทีก็
ลูกน้องคนนี้เป็นคนไทย
คนไทยครับคนไทยครับผม
คนไทยเนาะ คนไทยแต่ได้พักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ไหมกับเฮีย
หมอไม่ได้อยู่ครับเขาอยู่บ้านเขา
พักบ้านเขาต่างหาก
ใช่ครับ
บ้านเขาต่างหาก
รถที่เขาขี่ไปก็เป็นรถของเขาไม่ใช่รถของผมใช่
ลูกของเขาอ๋อแต่เป็นลูก
ทำงานกับผม
น้องครับทำงานทำงานกับเฮีย
ใช่เขาก็เลิกงานมาวันนั้นเลิกงาน3 ทุ่ม
อ่าฮะ
ครับผม
ลูกงานสามทุ่มอ่ะโอเค
ใช่ครับโดยประมาณนั้นนะครับ
ครับ ก็ไม่ได้ทะเลาะตบตีทะเลาะอะไรกันมากมายใช่ไหมฮะมีแค่เฟี้ยงขวดลงพื้นแล้วก็ฝั่งทางนู้นเขาก็แจ้งตำรวจถูกต้องไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นขวดลงปืนไม่ ใช่ครับใช่
แจ้งตำรวจแล้วก็ ตำรวจนั้นก็เข้ามา
เขาก็ขี่จากตรงนู้นแหละครับมานี่
มาตามทำไมเขารู้ว่า
มีรปภพามาครับ
ไม่ใช่ทำไมเขารู้ว่าคนงาน ของเฮีย
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขารู้ได้ยังไงเขาไม่ได้แจ้งผม
ไง เออ
แต่เขารู้ว่าเป็นเขาบอกว่าเป็นลูกน้องผมตอนหลังแล้วที่ผมกลับมาประมาณ4
อืม
ทุ่มกว่าเกือบ 5 ทุ่มที่โทรหาพี่รอพี่หนุ่มเนี่ยครับผม
อืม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  ครับ ครับครับอ๋อ
ก็ประมาณนั้นครับก็ตำรวจก็เข้ามานี่เข้ามากับรปภสองคน
ครับ เรารปภสองคน
ครับ แล้วก็จะมีคนที่ว่ามีเรื่องกับลูกน้องผมอะเพราะว่าก่อสร้างมาอีกประมาณสามคนแล้วมั้ง
อืม
สามสี่คนนะไม่แน่ใจนะครับในกล้องวงจรปิด
อืม อื
ครับ ก็เข้ามาในบ้านสองคนรปภคนหนึ่งกับร้อยเอกคนหนึ่งเดินเข้ามาข้างในตรงประตูเหล็ก
ม อืม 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 ไอ้ร้อยเอกร้อยเอกใช่ไหมยศร้อยเอกใช่ไหม
แล้วก็เรียก เขาบอกว่าร้อยเอกใช่ครับ
ที่เข้ามานี่นะ
ใช่ครับ
อ๋อร้อยเอกใส่เสื้อไอ้
ไม่ใช่ชุดตำรวจเป็นเสื้อแจ็คเก็ตธรรมดาแล้วก็มีตาโลโก้ police อะไรแบบนี้ครับ
เนี่ย แจ็คเก็ตตำรวจแจ็คเก็ตตำรวจมีตาโล โพลิสเนาะโอ้ถ้าเข้ามา
ครับผมแล้วก็เดินเข้ามาเรียกคนงานผม
อืม โอเค
เข้าไปในบ้าน
อ่ะไปดูหน่อยครับเดินเข้ามาตรงไหนฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูนะฮะเดี๋ยวเจ้าของ
ครับผม
ครับไปดูสถานที่เกิด
บ้านเนี่ยเขา ไปดูสถานที่นะฮะไปดู อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวดู ดูสิครับแป๊บนึงสักครู่นะครับท่านผู้ชม อ่ะทีนี้
เนี่ย เราเข้าบ้านก็
อ่ะรถเจ้าหน้าที่จอดตรงไหนฮะเดี๋ยวดูชี้หน่อย
รถเจ้าหน้าที่น่าจะจอดตรงนี้นะครับ
อ๋อจอด
แถวหน้าบ้านเนี่ยนะครับมอไซค์ขี่มอไซค์มา
เอาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็
ใช่ครับเป็นเวฟสีดำ
ผู้ยามก็ตามขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
นั่งมาด้วยกันครับ
โอ้นั่งอ๋อซ้อนมา
ใช่ครับผม
ซ้อนมาด้วยกัน
เข้ามา
จอดตรงนี้ใช่ไหมฮะจอดบริเวณนี้
ใช่ครับจอดบริเวณหน้าบ้านนี่แหละ
จอดบริเวณหน้าด้านนี้แล้วก็เดินเข้ามาเลย
ครับ เดินเข้ามา
ไอ้ตอนนั้นมีใครอยู่ในบ้านฮะ
ที่คนงานผมที่เป็นต่างด้าว
อือฮึ
สามคนเป็นคนไทยหนึ่งคนครับ
อ๋อไอ้ต่างด้าวนี่ก็ถูก
ถูกต้องครับทำบัตรถูกต้อง
ต้อง อ่าฮะ
ครับผม
อ๋อคือเดินเข้ามาเลย
ใช่ครับเดินจอดรถแล้วก็เดินเข้ามา
แต่ ไม่ได้เรียกไม่ได้ถามอะไรเลยไม่ได้อันนี้เลยเดินเข้ามาดุ่มๆเลย
อ๋อไม่ ใช่ครับ
อ๋อเดินเข้ามาอ่ะตรงนี้นะฮะ
แล้วก็มาถึงช่วงประมาณนี้ครับ
อือฮึ
ตรงนี้เขาก็ เรียกเปิดประตูเรียกคนงานออกมา
โอ้เดินเข้ามาหน้าบ้านนี่เลยไอ้ประตูบ้านจะเข้าบ้านแต่นี่เขตบ้านนะ
ใช่ครับมาถึง ตามกล้องวงจรปิดที่ผมมีนะครับที่ผมดูในกล้องนะ
อืมครับอ๋อแล้วก็เรียก
ครับผม แล้วก็เรียกให้คนงานออกมา
อือฮึอ๋อ
แล้วก็ให้มายืนตรงนี้แหละแล้วเขาก็ยืนถ่ายรูปช่วงนู้น
อยู่ตรงนี้ อ่า
อ๋อเรียกคนงานออกมาถ่ายรูป
เรียกคนงานออกมาถ่ายรูป
ใช่ครับ แล้วก็ถามว่าเนี่ย
กี่คนตอนนั้นคนงานกี่คนที่ออกมา
คนงานวันนั้นออกมาห้าคนครับ
โอ้มีห้าคนที่พักอยู่ที่นี่ใช่ไหมเขาพักว่า
ใช่ครับ ไม่พักอยู่ที่นี่แค่สี่คน
สี่คนแต่คืนนั้นก็ทำอะไร
อีกคนหนึ่งเขามาเป็นเพื่อนเขามากันหากันฮะ
คืนนั้นก็ทำอะไรไอ้คนงานกินข้าวกันอยู่ข้างใน
กินข้าวกันอยู่ข้างในใช่ครับผม กินข้าวกัน
อ๋อก็เรียกออกมา
ครับ
ออกมาไปยืนตรงนี้
คนงานผมวันนั้นที่มีอยู่คือสี่คน แล้วก็มีเพื่อนของคนงานเขามาเที่ยวหากันอะไรเงี้ยครับ
อื
คนหนึ่ง
มครับ
ครับผม
เวลาเท่าไหร่ครับเวลาที่เข้ามาเจ้าหน้าที่มา
เข้ามาก็ประมาณ3
ตอนนั้น
ทุ่มกว่าๆเกือบ 4 ทุ่มมา3
อ๋อ
ทุ่มครึ่งไปถึง 4 ทุ่มประมาณนี้
อืม อ่าฮะประมาณสี่ทุ่มอ่า
ผมต้องดูกล้องอีกทีว่าเรื่องเวลานะครับ
ครับ
ประมาณ 4 ทุ่มอ่ะ
สี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่มอ่ะ
เกือบ4 ทุ่มเพราะว่าก่อนหน้าที่ผมจะมาแป๊บเดียวครับผม
อืม อืมโอ้เรียกออกมาตรงนี้เลย
ใช่ครับให้ยืนตรงเนี้ย แล้วก็เขาก็ยืนช่วงประมาณข้างหลัง
ครับ อืม แล้วก็มาถ่ายรูป
ถ่ายรูปไปครับ
ถ่ายรูปแล้วถ่ายอะไรอีกไหมเห็นว่าถ่ายรถถ่ายอะไรด้วยไหมมีไหม
อ๋อถ่ายรถยนต์ครับ
อยู่
วันนี้ไม่อยู่พอดีเอาออกไปทำงาน
ไม่ใช่ ไม่ใช่จอดอยู่ด้านนอก
รถยนต์จอดอยู่ข้างนอก ใช่ครับ
อ๋อที่แรกก็ลงมาจากรถถ่ายรูปรถก่อน ถ่ายรูปรถยนต์ก่อนคนก่อน
ถ่ายรูปคนก่อนครับ ครับแล้ว
แล้วก็เดินออกไปถ่ายรูปรถ
ก็เดินออกมาถ่ายรูปรถเขาก็ให้คนที่มีเรื่องกับลูกน้องผมนะมานั่งชี้ทะเบียนรถหน้ารถแล้วก็ถ่ายผมมีกล้องวงจรปิดหมด
อืม อืม อ๋อ เหรอ
ใช่
ให้ชี้ด้วย
ชี้เลยครับนั่งยองๆแล้วก็ชี้ทะเบียนรถแล้วก็ถ่ายรูปกัน
อืมฮึ อ๋อ
ประมาณนี้พี่
ครับ
แต่ตอนนั้นผมไม่อยู่
แล้วเนี่ยฮะ ตอนนั้นไม่อยู่และทราบได้ยังไงว่ามีคนตาม
ผมดูจากกล้อง
อ๋อเราดู real time ได้
กลับมาถึงบ้านคนงานมายกช่วยยกของเข้าบ้านนะเพราะว่าผมไปซื้อของมาทำบุญ
อืม อืม อืมอืม
กับวาเทโวครับ
อืม
คนงานก็มายกข้าวสารยกอะไรเข้าบ้านแล้วก็บอกผมคนพม่าบอกว่ามีโพลิสมาถ่ายรูปมาอะไร
อืมอืม อืมอืมอืมแล้วใครเป็นคนถ่ายคลิปอันนั้น
ประมาณนั้นครับ อ๋อคลิปวันนั้นผมกลับมาแล้วใช่ไหมพี่เอาของลงเสร็จแล้วผมก็ไปหาไปป้อมยาม
เขากลับมาถึงแล้ว เดี๋ยวป้อมยาม
ใช่ครับก็เดินไปขี่รถไปที่ป้อมยามก็ถามยามว่าใครเป็นคนมาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้มันมีอะไรกัน
อืม อืมอืม
ยามเขาก็บอกว่าลูกน้องเฮียมีเรื่องกลับบ้านตรงนู้น
ครับ
ตำรวจก็เลยเข้ามาถ่ายรูปผมก็เลยถามว่าเอาแล้วเขามาถ่ายรูปในบ้านผมได้ไงอะไรประมาณนี้ครับแล้วผมก็ไปบ้านที่เกิดเหตุที่ว่ามีขวดปลากันนะครับ
อืมครับ อืม
ก็ไปเรียกเขาแล้วเขาก็ไม่ออกมาเขา
แล้วตอนที่ตำรวจเข้ามาเนี่ยที่ว่ากำลังตอบโต้กันอยู่เนี่ย
คือตรงนู้นเลยครับบ้าน
ตรง อีกหลังหนึ่ง
ใช่ครับ
อีกหลังหนึ่ง
ที่เกิดเหตุ
ที่เกิดเหตุ
ใช่ครับเป็นบ้านเขา
ที่เกิดเหตุ อ๋อที่บ้านเขาเป็นแคมป์คนงานบ้านเขาอีกคือเกิดเหตุแต่ว่า
เป็นแคมป์คนงานใช่ครับ
ไปดูเดี๋ยวไปดู
ไอ้ตรงเนี้ยเข้ามาบ้านเราอีกคลิปหนึ่ง
ครับผม
อ๋อ
เขาเข้ามาบ้านผมก่อน
เข้ามาบ้านก่อน
ใช่เพราะผมกลับมาประมาณ4 ทุ่มกว่าผมถึงไปที่นู่นครับ
ไปเอาตามไปที่โน่นแล้วก็ไปไลฟ์สดไปถ่ายคลิปที่โน่นถ่ายเป็นคลิปอีกที่หนึ่ง
ใช่ครับ ถ่ายเป็นคลิปใช่ครับก็คือใช่ครับก็คุยกับตำรวจในตามคลิปเลยครับ
อ๋อ ครับครับโอ้
เพราะตอนนั้นผมยังไม่รู้เรื่องว่ามีเรื่องกันนะ
มีเสียงผู้หญิงด้วยใคร
เอาแฟนผมครับ
เอาเป็นแฟนไปด้วยใช่ไหมฮะพอทราบเรื่องว่ามีตำรวจเข้าบ้านเราหลังนี้
แฟนกับลูกสาวลูกสาวคนไทย ใช่ครับครับผมก็ขับรถยนต์ออกไป
ก็ รีบขับรถออกไปถามยามว่ามีตำรวจเข้าบ้านแล้วก็ไปที่บ้านที่ทะเลาะกัน
ใช่ครับใช่ครับ เกิดเหตุใช่ครับ
ที่เกิดเหตุแล้วก็ไปถ่ายคลิปที่นั่น
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อที่ภาพออกมาเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านของ
เป็นบ้าน ของคู่กรณี
คู่กรณีอ๋อครับ
ใช่ แต่ทางนู้นก็คือเด็กมันไม่ได้ตีกันอะไรกันก็คือลูกน้องผมไปเรียก
อืม อืมครับอืม
แล้วก็เขาบอกว่าไม่อยู่ไม่ออกมาอะไรประมาณนี้ครับลูกน้องผมก็เลยปาขวดเบียร์ที่มันกินนะแล้วก็ขี่รถกลับบ้านไป
อืม ครับ อืมอืม อืมก็ขี่รถกลับบ้านไปแล้วก็จากนั้นมาก็มีตำรวจเข้ามาที่นี่
ใช่ครับพี่ประมาณ ใช่ครับหลังจากนั้นประมาณ10
อืม
ถึง 15 นาทีนะไม่เห็นลูกน้องบอกนะ ลูกน้องที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะ
ครับ
เพราะเวลาผมถามเวลาจากไอ้คนนั้นกับเวลาจากที่นี่ตามกล้องวงจรปิดอะ
ครับ
ครับผม
ที่ลูกน้องไป มีเรื่องเมียแล้วหลังจาก ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงเจ้าหน้าที่ถึงจะมา
ก็ประมาณ10 กว่านาที10 นาทีหรือ 15 นาทีประมาณนี้ครับที่ผมไล่ดูจากกล้องว่าไม่ได้ว่าเป๊ะไอ้นั่นนะคือลูกน้องผมขี่รถออกไปถือขวดเบียร์ไปนะครับที่ผมเห็นแล้วนะขี่รถออกไปเสร็จแล้วก็ดูกล้องว่ามันออกไปแล้วก็ดูกล้องว่าตำรวจเข้ามา
อืม อืม 10 กว่านาที อืม
ช่วงเวลามันประมาณนี้
ยังแปลกใจอยู่ว่าทำไมตำรวจรู้ว่าบ้าน เฒ่าแก่
ครับน่าจะเป็นรปภ
ใช่ไหม
บอก
ว่าลูกน้องคนนี้เคยทำงานกับเฒ่าแก่นี้เฒ่าแก่นี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับครับ
เออแล้วเข้ามาแบบ กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่
ใช่ครับ
คนงานกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ด้านใน
กินข้าว ครับก็เพราะเลิกงานมา 3 ทุ่มพร้อมกันหมด
อ่า อืม
เขาว่าพวกนี้ก็นั่งกินข้าวกันอยู่คนอื่นเขากลับบ้านกันไปแยกย้ายกันไป
อืม อ๋อเข้ามาก็ เปิดเข้ามาเลยไม่ได้เปิดประตูเปิดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เอา ผมไม่แน่ใจว่าวันนั้นประตูเปิดหรือเปล่าแต่ผม
เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาถึงนี่เลยนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับท่านผู้ชม
ใช่
นี่
ประมาณ6 เมตร
นี่ฮะเดินเข้ามาเลยนะเดินเข้ามาในบริเวณบ้านนะฮะตรงนี้นะฮะเป็นหน้าบ้านนะประตูหน้าบ้านก็เดินเข้ามานะเดินเข้ามานี่นะครับเดินเข้ามาตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมครับเนี่ย เนี่ยฮะแล้วก็ไปเคาะประตูใช่ไหม
ใช่ครับเคาะประตู
เคาะประตู
บอกผู้ชายแล้วก็เรียกให้ออกมา
ก็เรียกออกมาแล้วก็มาถ่ายรูป
ครับผม
เอ๊ะเขาบอกว่าอะไรนะที่ในคลิปนะเขาบอกว่าต้องแจ้งผมนะต้องแจ้งเขาเป็นหัวหน้าป้อมใช่ไหม
ครับผม
หรือยังไง
ไปที่ตมแล้วไม่จำเป็นต้องแจ้งนะครับผมไปเอาเอกสารแล้วก็ไปถามที่ตมว่า
อ่า อ่าอ่า อืม อืมอืม
ที่ผมลงทะเบียนไว้เท่าแบบนี้แบบนี้มีใบอย่างนี้อย่างนี้แล้วต้องแจ้งด้วยเหรอครับ
อืม อืม อืม
ว่าผมอยู่บ้านเลขที่หลังเนี้ย
ครับ
ทำไมต้องแจ้งอะไรผมก็ถามเขาบอกว่าไม่ต้องแจ้งตมก็คือตำรวจเกี่ยวกับพวกต่างด้าวโดยตรงอยู่แล้ว
อืม อืม
ตำรวจพวกนี้เราต้องแจ้งก็ต่อเมื่อที่ว่าแบบว่าผิดกฎหมายมา
อืม อ่าใช่
เพื่อเป็นการดูแลของเขาหรืออะไรผมไม่เข้าใจนะครับ
อ่า อันนี้ระบบนี้เขาเข้าตมผ่าน
ใช่ครับ
ขั้นตอน
ครับผม ใช่ครับ
ถูกต้องนะฮะ
ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
ครับผม
เราก็เป็นผู้ว่าจ้าง
ถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่าก็ยังไม่ได้สำเร็จลุล่วงเพราะว่าเขายังรอขั้นตอนถ่ายบัตรอยู่
อ๋อยังอันนี้ยังรออยู่
มันก็เป็นตามครมที่เขาประกาศออกมาเป็นช่วง
อ่าอ่าอ่า ครับ
ของนั้นๆไปครับ
ครับ
แต่ของผมนี่ก็คือถูกต้องนะลงทะเบียนเสียนู่นเสียนี่อะไรเรียบร้อยครับ
อืม นี่เฮียเขา
ครับผม
ทำงานอะไรฮะ
ผมทำเกษตรครับ
ทำกิจการอะไรทำเกษตร
ใช่ครับเกษตรปศุสัตว์ก็คือตัดมะพร้าวอะไรพวกนี้
อืม อ๋อมะพร้าวตามสวน
ตามสวนรับซื้อด้วยทำสวนตัวเองด้วย
มะพร้าวน้ำหอมรับซื้อด้วยแล้วก็ทำสวนตัวเองด้วยโอ้ลงทุนก็หลายล้านเหมือนกันนะ
ครับผม คนลงทุนเยอะครับ
เยอะนะฮะแล้วก็ส่งทางโรงงานก็จะส่งออก
ใช่ครับผมก็ตัดเข้าโรงงาน
นี่นะฮะ นี่มีลูกน้องกี่คนฮะมีพวกนี้
ประมาณ 17 คนครับตอนนี้
โอ้โห17คนเลยเหรอ
17 ครับ ไม่รวมคนหน้าร้านนะ
ครับอืมอืมอืม
ก็จะมีหน้าร้านด้วย
อืม อืมเอาวางขายหน้าร้านด้วยขายที่ไหนฮะ
ใช่ครับ เส้นนครชัยศรีนะครับเป็นร้านส้มโอด้วย
อ๋อที่ร้านส้มโอด้วย
ใช่ครับแต่ว่าผมเป็นหลักๆก็มะพร้าว
เส้นเพชรเกษมเส้นเพชรเกษมขาเข้า
อ๋อ เออ
ขาเข้า
ครับ
เออ
กรุงเทพ
ขาเข้า
เออเออ
ครับผม
อ่าเลยโลตัสมาไหม
เพราะผมยังไม่ถึงครับผมอยู่ช่วงในเมืองธรรมศาลาครับ
เข้าไปอย่างนี้ โอ้เอาออกจากในเมืองออกมา
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ศูนย์ฟอร์ด
นั่นแหละแต่ช่วงนั้นนะ
อ๋อแถวแถวนั้นอ๋อเปิดหน้าร้านขายด้วยแล้วก็มีเราก็มีลูกน้องชาว
ครับผม ครับ ใช่ครับ
ต่างชาติ
ต่างชาติก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า
อืม
ประมาณ7 คนครับ
7คนนะครับ
ใช่ 7 คนแต่ที่เหลือครับเป็นคนไทย
ครับคนไทยกี่คนนะ
คนไทยก็ประมาณ10 กว่าคนถ้ารวมหน้าร้านด้วยนะ
โอ้
ครับผม
โห
แต่พอชุดตัดมะพร้าวก็ประมาณ17 คนทำสวน
อืมอืมอืมโอ้โหลูกน้องเยอะว่ะ <laughs> ลูกน้องเยอะเลยนะ
ครับผม
และสวนนี่ทำมะพร้าวอยู่
ปลูกมะพร้าวด้วยครับ
ปลูกมะพร้าวอยู่กี่ไร่ฮะ
ถ้าเอาที่ผมเช่า
อ้าวเอาหมดเลยฮะตอนเนี้ยอ่ะ
ครับผมก็
ที่ทำอยู่
ไม่รวมรับซื้อนะ
ไม่รวมไร่
ถ้าไม่รวมรับซื้อก็อยู่ประมาณ200 ไร่ครับตอนนี้
200 ไร่
ถ้ารับซื้อด้วยก็สัก300 กว่า400ประมาณนี้
แล้วมีเก็บผลผลิตได้
เก็บผลผลิตได้ประมาณ100 กว่าไร่ครับ
100 กว่าไร่แล้วถ้าทั้งหมดประมาณ200 กว่า แต่
ประมาณ
200
รับซื้อด้วยป่ะ
ไม่ใช่ไอ้ที่
อ๋อที่ผมบอกเนี่ย200กว่าไร่นี่คือเก็บได้ประมาณสัก60ไร่
ในสวน 60 ไร่อีกสวนหนึ่งก็กำลัง
ใช่ครับ ที่เหลือก็มาเรื่อยๆตามอายุ
ครับมาเรื่อยๆก็ตามอายุ
ตามอายุของมะพร้าวครับผมบางที่ก็ปีนึงบางที่ก็8
ครับของ มะพร้าวนะ
เดือน7 เดือนอะไรเงี้ย
ครับโอ้ก็
ใหม่ๆก็มี
รายได้ก็พอดีนะ
รายได้ก็พอได้ครับเกษตรมันก็มีขึ้นมีลงครับ
รายได้ก็ดีนะพอได้ มีหลายเจ้านะทำแบบนี้นะ
เยอะครับส่วนใหญ่เขาจะเป็นพวกนายทุนโรงงานใหญ่ๆของผมเป็นยังเป็นเจ้าเล็กๆถ้าที่เทียบกับเขาเนี่ย
เยอะเนาะ ครับ ครับโอเคเดี๋ยวดูนะดูหน้าบ้านอีกทีนะครับฉันดูหน้าบ้านอีกที ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านพี่หนุ่มอยู่ในเขตพื้นที่หมู่บ้านนะครับของ
ไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับให้ภาพบรรยายไปก่อนครับผม
กฤษดานครนะฮะเนี่ยฮะบริเวณนี้นะฮะ
ก็ มาดูสถานที่
เป็นบ้านของ เฮียแมวนะฮะ เฮียแมวนะฮะที่
บริเวณนี้เป็น
เกิดเหตุ มีเจ้าหน้าที่
หมู่บ้านกฤษดานคร 20
ตำรวจของสภ.เมืองนครชัยศรีนะเข้ามาใน
อยู่ฝั่งปิ่นเกล้านคร
บริเวณบ้านนะฮะยามค่ำคืนนะฮะหลังนี้นะครับท่านผู้ชมหลังนี้นะฮะ
อยู่ฝั่งเพชรเกษมนะ ฝั่งเพชรเกษม
แต่ของเฮียเขาจะมีอยู่ 3หลังนะฮะ
เป็น เก้านะครับแต่
1 2 3ฮะ3หลังนี้นะครับ มีสถานที่เกิดเหตุนะท่านผู้ชม
เพชรเกษม
โอเคครับขอบคุณครับเฮียเม้งครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
โอเคครับพี่
โอเคครับขอบคุณครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับขอจบการถ่ายทอดสดแค่นี้ครับผมครับ
ครับโอเคนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ พี่หนุ่มนะฮะได้ลงพื้นที่นะครับ ที่มีทางเจ้าหน้าที่นะครับสภ.เมืองนครชัยศรีนะได้ เข้าไปในบริเวณบ้านนะฮะ ของ เฮียแมว หลังนี้นะฮะหลังนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราดำเนินการต่อนะฮะ จากนี้ไปนะฮะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านครับขอจบ ไลฟ์ณที่เกิดเหตุไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะ
แต่ว่ามันมีเรื่องก่อนที่ต้องลอง